อันนี้นะคะ มารีดรองส้นกันจ้ะพี่น้อง รองส้นกางเกงนะคะ เราจะรีดกันแบบนี้เลยค่ะ ปกติเราก็จะจับเตารีดมาแล้วก็ทับทับทับแบบนี้นะคะ จนสุดยาวเป็นแขนนะคะ เป็นเมตรกว่า แต่คราวนี้ค่อยคิดออกพี่น้อง ใช้สมอง เอาเข็มหมุดมาทิ่มไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเอาเตารีดมาวางเนี่ยค่ะ เอาวางตรงนี้ เอา เราจะได้เอาส่ำใดก็เอ็ดส่ำนั้นนะคะ นี่เบิ่งพี่น้อง เทคนิค มือข้างนี้ก็จับห่อไปห่อไปแล้วดึงดึงดึงข้ามเตารีดไป มันก็จะเรียบเลยเด้อพี่น้อง เอาไปเอ็ดไปทำได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าใครมีงานแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยฝั่งนี้ เอามาเอ็ดต่อฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะพับให้มันเป็นพอดีนะคะ นี่พอดีเท่ากับรองส้น เรารูดไปแบบนี้ก่อน เอาเตารีดรัดไว้บัดนี้ จับครึ่งออกมาบัดนี้ ดึงรูดดึงรูดไปเลยค่ะ มันก็จะเสร็จนะคะพี่น้อง การเอ็ดแบบนี้บ่ยากเลยค่ะเด้อ ข้อยก็คิดเองทำเองนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแป๊บเดียว ถ้าถือเตามันหนักเลยค่ะเด้อ คลิปนี้ถ้าพี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามให้ด้วยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ งามคือเก่าค่ะ